อีกแล้ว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 กูก็โดดท่อโชว์แม่งเลยถ้าเดินตามเนี่ย ขยันดับไฟนะ โอเคโดดท่อโชว์ไหม <laughs> อย่าตามกู เอ้ยมึงจะเดินตามกูทำไมเนี่ย กูอยากมีมีดเนี่ยฆ่าแม่งมึงโดนดิมึงโดน อย่าเดินตามกูอย่าเดินตามกู อย่าเดินตามกูทำไม กูให้แทนตายมึงเนี่ย ฆ่าแม่งดีเนี่ย กูเคี้ยที่เดินตามกู
สวัสดีค่ะ
โอ้ <laughs> ควยทอง ช่วยกูด้วยมันเดินตามกูช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยมันเดินตามกูอย่าเดินตามกูขอร้อง จุกมาสเตอร์เฮ้ยเดี๋ยว quest อันหนึ่ง แทนไปไหนวะ แทนไปไหน ไม่เห็นแทนเลย อยู่ในท่อแน่เลย อืม
ฉันเจอในห้องไฟฟ้า
ที่มันอยู่ในท่อมันตายแล้ว
เจอในห้องไฟฟ้า
กูยังอยู่ห้อง กล้องอยู่นะ
ผมอยู่กับพี่โน่ตลอด
เดี๋ยวกูเห็นมึงเดินแยกตัวออกจากไอโน่ด้วยซ้ำ
ผมอยู่กับพี่โน่ถามพี่โน่เลย
เอ้าโอ้คุณก้าว
กูยังอยู่ห้องกล้องอยู่นะ
ผมเห็นพี่เบียร์ดูกล้องอยู่
ใช่ใช่เห็นไอเบียร์ดูกล้องอยู่
ยืนเต้นกับพี่โน่
เอาไอ้เหี้ยอย่างงี้แต่ว่ากูอะดิไอ้สัสเอาอย่างงี้ก็กูอะดิ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คุณก้าวเป็นอีกแล้ว
ไอ้แทนตายห้องไหน
ห้องไฟฟ้าพี่
แล้วห้องไฟฟ้ามีท่อไหม
ฮะมีพี่มี
ห้องไฟฟ้ามีท่อแล้วท่อเชื่อมต่อกับห้องอะไรอยู่ห้องกล้อง ห้องไฟฟ้าเชื่อมต่อกับห้องกล้องอยู่
อ่ะ
ไม่เป็น พี่เบียร์
อาจจะเป็นคุณเบียร์ก็ได้นะครับน้องๆครับ
กูเดินออกไปตั้งนานแล้วนะเว้ยกูเดินอ้อมไปอีกฝั่งตั้งนานแล้ว What the fuck? แล้วมึงก็เดินกับกูอยู่
กูก็อยู่ห้องกล้องตั้งนานแล้วนะ
และถ้าไม่ใช่กูนะประพัดถ้าไม่ใช่กูนะ กูเกลียดพวกมึง
<laughs>
มันไม่ใช่กู ไอ้เหี้ยเบียร์ โอ้โห อ่ะถ้ามึงอยู่ห้องกล้องแล้วนี่คืออะไรเนี่ยท่อสองอันนี่คืออะไร มึงดู เนี่ยมึงดอ กูทำอะไรผิดทำไมต้องมาฆ่ากู กูทำอะไรผิดทำไมต้องฆ่ากู มึงไม่เคยเช็คอะไรดีๆเลยเหรอไอ้เหี้ยคือ ท่อมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะไอ้สัตว์ ถ้า เอ้ย
วิ่งไปหมดไม่ทันเว้ย ครั้งแรกขอดื่มด
กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่เช็ควะทั้งที่ท่อมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะคืออยู่ห้องกล้องมึงก็คือโผล่
เว้ยแล้วแบบว่า แต่ว่าไอ้ตรงขอบนี่คือมึงมองเห็นปะ
Skip ครับ skip ครับไม่เกี่ยว skip ครับ skip
เกลียด